สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ หนองกว้างอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวนหนองน้ำแห่งนี้นะครับเมื่อ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมี เรือปั่นนะครับมีจักรยานปั่นในน้ำให้ท่องเที่ยวให้มีอาหารการกินอยู่ทางด้านโน้นกันนะครับตรงบริเวณโน้น ก็จะมีแต่ร้านขายของ ของกินของอะไรกันเยอะแยะเลยแหละครับเมื่อก่อนตรงที่ตรงโน้นที่เป็นป่าตรงโน้นก็เป็นสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับสวนสัตว์เก่านะครับ ปัจจุบันนี้ร้างแล้วนะครับหนองน้ำแห่งนี้ก็ไม่ได้รับการพัฒนาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูชาวบ้านหาปลานะครับ ผมเห็นชาวบ้านหาปลาอยู่ในเรือตรงโน้นนะครับเดี๋ยวเราจะซูมมาดูนะครับว่า พี่เขาหาปลาแบบไหนนะครับไปดูกันครับ อ่านี่ครับพี่เขาดักตาข่ายนะครับ เป็นวิถีการทำมาหากินของชาวบ้านที่นี่แหละครับ ดักตาข่ายหาปลาในหนองน้ำแห่งนี้นะครับ ที่นี่คือหนองกว้างนะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับหนองกว้างบ้านโนน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นวิถีชีวิตที่งดงามนะครับของชาวบ้าน ในการทำมาหากินนะครับดักตะข่ายหาปลานะครับ ใช้กล้องวิดีโอ Panasonic นะครับ วี สองเจ็ดศูนย์ นะครับในการถ่ายนะครับ ซึ่งซูมได้ไกลมากนะครับคุณผู้ชมครับโน่นแหละครับ ปึ้งมองเห็นลิบๆเลยครับ ทีนี้เรามาซูมดูกันครับ ซูมได้ไกลมากครับ แหม่สุดยอดเลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรีวิวยังสถานที่ต่างๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ